ธร
ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ไหมไทยของแท้เด้นี่ เฮ้ย ทั้งหล่อทั้งเสียงดีบัดนี้
แล้วเราตำมันคือเอาสิเด้อแรงขอ
เจ้า เจ้าชื่อว่าจังได
โอ๊ต ชื่อโอ๊ตจ้า เล่นชื่อโอ๊ต
บ่ เจ้าคือหล่อแท้
ขอชื่อเพชร ชื่อขอเพชรนะ อ๋อ ชื่อเพชร หนังสือ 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 ชื่อเพชรไล
ชื่อเฟซก็ ชื่อเฟซว่าจังได
ชื่อเล่นโอ๊ต
บ่
เนี่ย ชื่อโอ๊ต โอ๊ต เป็นผู้จักก็เล่นชื่อโอ๊ตจ้า
โอ้ ให้ข้อยถามเนี่ย
ถามแน่
ข้อยหล่ออยู่บ่
หล่อ
เจ้ากับข้อยผู้ใดหล่อกว่ากัน
น้อยตันเนาะ
เจ้ากับข้อยผู้ใดหล่อกว่ากัน
น้อยตันอยู่เพิ่น
หล่อส่ำกัน <laughs> เอา เจ้าเว้าถืกใจว่าข้อยหล่อ ข้อยให้บักกล้วย ระหว่างบักกล้วยกับข้อยนี่ เจ้าสิเลือกอันใด นี่ บักกล้วยกับข้อยนี่ เจ้าสิเลือกอันใด
จะลาบเอากิน
อ่ะ ข้อยให้กล้วยไปกิน
บ่ สิลาบ
เอา ให้
บ่ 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 บ่
ให้ไปกิน ให้ไปกิน ให้กำลังใจ
บ่ บ่ กินเขาจริงๆ มัน
<laughs> ซื้อมาฝาก ซื้อมาฝาก อันนี้ค่าให้รางวัลเด้อนี่ 20 บาท มาให้กำลังใจเพิ่นครับ นักร้องลูกทุ่งเสียงทองอยู่ตลาดดอนกลาง มาซุมื้ออยู่บ่
ซุมื้อครับ
มาซุมื้อเนาะ เจ้าชื่อว่าจังได๋ก่อ
โอ๊ต
โอ้ เอาเบิ่งอีกจักผลงานเพลงเบิ่ง ไหมไทยเนาะ ฟ้อนนำแหน่ติ เออ ฟ้อนนำ อ้อ มาเฮ็ดคือพี่น้องไหมไทย อีกกระดมซะก่อนเพิ่นว่า ลีลาเพิ่น ไหมไทย ไหมไทย เสียงดีเลยพี่น้องเด้อ นั่น ไหมไทย ไหมไทย คักแฮง คักแฮง เบิ่งลีลาเพิ่น เสียงอยู่ไสเสียง เอ้ย ยิ้มกะหวาน ตากะหวาน พู้น เอ้ย พู้น บ่ธรรมดา ไหมไทของแท้ คักหลาย คักหลาย ท่านผู้ชมเด้อนี่ FC เพิ่น <laughs> พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย เอ้ย ลีลาเท้าไฟ พู้น <laughs> สวดๆ พี่น้อง สวดๆ <laughs> ข่อยเมือก่อนเด้อ มื้อหน้าจั่งสิมาหาใหม่ มาให้กำลังใจใหม่ มันค่ำแล้ว สุดก็งามเนาะ มามื้อหน้าจัดไหมไทยให้อีกแหน่เด้อ จักกลอนเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆ ครับผม นั่น